ก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปกัมพูชาอาทิตย์หน้าของหนูนะคะ หนูขอคั่นกลางด้วยคลิปนี้ก่อนนะคะ มาสัมผัสประสบการณ์งานหนังสือลอยน้ำนานาชาติกันค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเลยนะคะ งานจะเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะ เริ่มเข้างานได้ตั้งแต่บ่ายสองถึงสามทุ่มเลยค่ะ
นี่ตอนนี้เขาทำอะไรลูก
ตรงนี้เขาจะมาจ่ายตังค่าเข้านะคะ คนละ สามสิบ บาท นี่ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ningning Strawberry Juice นะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
ท่าท่าเรือคลองเตยนะคะ
อ่า อยู่ที่ท่าเรือ ท่าเรือคลองเตยนะคะทุกคน นี่ค่ะจะเป็นเรือนะคะ เป็นเรือห้องสมุดนั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกัน
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ น้องหนิงหนิงก็ทำการโชว์ คิว อาร์ Code ที่เราลงทะเบียนมาทางออนไลน์นะคะ แล้วก็ชำระค่าเข้าที่ด้านล่างของเรือเลยค่ะ ใครอยากมาเข้าชมงานก็แนะนำให้จองคิวออนไลน์มาก่อนล่วงหน้านะคะ เขาก็จะให้เราปริ้น คิว อาร์ Code ค่ะ เสร็จแล้วก็นำมาแสดงที่ด้านล่างของเรือค่ะ
เรือจอดที่ท่าเรือคลองเตยนะคะ ค่าเข้าคนละ สามสิบ บาทค่ะ แต่เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบสอง ปีเข้าฟรีนะคะ
และสำหรับผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปีก็เข้าฟรีเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวให้น้องหนิงหนิงเก็บภาพด้านล่างอีกสักนิดนึง แล้วก็จะพาขึ้นไปชมบรรยากาศบนเรือกันนะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เรือ Doulos Hope นะคะ เป็นเรือห้องสมุดค่ะ นี่ค่ะทางขึ้นนะคะ
โอ้โห
เรือนะคะใหญ่มากๆเลยค่ะ
เขาก็จะเดินเรือไปหลายๆประเทศนะคะ อ่า เป็นเรือห้องสมุดแล้วก็มีขายหนังสือด้วย เดี๋ยววันนี้น้องหนิงหนิงจะพาขึ้นไปข้างบนกันนะคะ น้องหนิงหนิงพร้อมหรือยัง ตื่นเต้นนะ สวัสดีค่ะ Welcome ขึ้นมาแล้ว <laughs> เรือใหญ่ไหมคะหนิงหนิง ใช่ค่ะ เรือใหญ่มากนะคะ เนี่ย Doulos Hope นี่อันนี้ขึ้นบันไดวนไปข้างบนเลย
อู้ขึ้นมาก็เจอ lifeboat เลยนะคะ lifeboat ใหญ่มาก น้องหนิงหนิงเคยเห็น lifeboat ไหม
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
เป็นเรือช่วยชีวิตนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน
ขึ้นมาก็เจอโซนคาเฟ่ก่อนเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเรามารีวิวตอนหลังนะคะ
บนเรือมีขายของด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะเราสามารถเข้าไปได้
เดี๋ยวเราไปดูหนังสือด้านในกัน
นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายของ
เดี๋ยวนิ้งหนิงพาเดินไปดูรอบๆ แล้วก็ไปดูโซนที่ขายหนังสือด้วยนะคะ ว่ามาดูบรรยากาศท่าเรือกันก่อน เฮ้ย สวยอยู่นะ
ใช่ค่ะทุกคนขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยนะ
อืม ของเขาคิดเงินเป็น unit นะคะ อุ้ย หมวกก็ดีนะคนนี่นี่นี่ ว้าย อันนี้น่ารักเนาะ เป็นเหมือนสมุดระบายสี หนึ่งร้อย unit นะคะ ว้าว ระบายสี อืม ดีนะ
เล่มนี้ก็จะเป็นประวัติของเรือ Doulos Hope นะคะ เป็นร้านหนังสือลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ หนังสือที่นี่โดยมากก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ อุ้ยมีโน้ตบุ๊กด้วยค่ะทุกคน น่ารักดีเนาะ น้องหนิงหนิงดูสิ
คิวจิว
หนึ่งร้อยยูนิตนะคะเท่ากับแปดสิบ
หนึ่งร้อย unit นะคะ หนึ่งร้อย unit เท่ากับเท่าไหร่นะคะลูก
แปดสิบบาท
ว้าว น่ารักมากนะคะ อันนี้นะคะเล่มนี้แปดสิบบาท ไปดูโซนหนังสือกันนะคะ อืม
มีสีนะคะ มีตั้งสิบสองสี
ไหนคะ
นี่ค่ะ มี L
อืม ดูสิคะ วันนี้น้องหนิงหนิงจะได้หนังสืออะไร เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนหนังสือเด็กค่ะ อืม Children Book เยอะเลย โอ้ อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ ขายปากกาด้วยนะคะ โอ้ กลับด้าน นี่ น่ารักนะคะเนี่ย เป็นพวงกุญแจ Doulos Hope ไหนดูซิว่ามีกี่ลาย โอ้ ตรงนี้มีอีก มีอีกทุกคน
ใช
มีลาย่นี้ด้วย ลายเรือเนาะ อืม น่ารักดีค่ะ
ใช่ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ
อืม หนิงหนิงชอบไหม
อยากได้
อยากได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อยากได้ทุกอย่างที่ผ่านหน้าค่ะ ชอบใช้
หนังสือของเขาก็จะมีความหลากหลายนะคะ ทั้งหนังสือสำหรับเด็ก นวนิยาย หนังสืออาหารและอื่นๆอีกมากมายค่ะ โดยมากแล้วนะคะ หนังสือของเขาก็จะเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ก็จะมีโซนที่เป็นภาษาไทยเล็กน้อยนะคะ บรรยากาศดีเลยใช่ไหมล่ะคะน้องนิงนิง โอ้วิวพระอาทิตย์ใกล้ตกนี่สวยมากเลยนะคะ อ๋อ ตรงนี้มีหมวกกับแก้วมักด้วยค่ะ น่ารักดีนะคะ สำหรับเรือ Doulos Hope นี้นะคะ ก็เป็นเรือหนึ่งในสองลำขององค์การการกุศลระหว่างประเทศ อย่าง จี บี เอ Ship ของเยอรมันค่ะ อีกลำหนึ่งก็คือเรือ Logos Hope นะคะ ซึ่งได้รับขนานนามว่าเป็น The World's Largest Floating Bookfair ค่ะ คือเทศกาลหนังสือลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ซึ่งองค์กรนี้ก็จะมีพันธมิตรล่องเรือทั่วโลกเพื่อออกเผยแพร่และส่งเสริมความรู้ การศึกษาตลอดจนการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมผ่านหนังสือ โดยโครงการนี้ได้เริ่มต้นมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ เคยเทียบท่าไปยังเมืองต่างๆทั่วโลกมาแล้วกว่า สี่ร้อยแปดสิบ แห่งใน หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศ สำหรับลูกเรือและพนักงานที่ดูแลเทศกาลหนังสือลอยน้ำนี้นะคะ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นอาสาสมัครจากหลากหลายประเทศทั่วโลกที่จะผลัดกันหมุนเวียนมามอบความรู้และสร้างมิตรภาพระหว่างกันให้กับผู้เข้าเยี่ยมชมด้วยค่ะ
อุ๊ยคนนี้ดูหนังสืออะไรอะคะ
อันนี้เป็น Thai Phrase Book and Dictionary ค่ะทุกคน
ว้าว เนี่ยค่ะ เป็นหนังสือสไตล์ที่น้องหนิงหนิงสนใจค่ะ
แล้วก็ที่นี่นะคะรับแค่เงินสดเท่านั้นนะคะทุกคน ใครจะมาก็อย่าลืมเตรียมเงินสดมาด้วยนะคะ
ค่ะ แสงสวยแล้วค่ะทุกคน พระอาทิตย์ตก โอ้ยน้องหนิงหนิงสวยมากเลย หนังสือโซนดิสนีย์
เรื่อง Brave ปกสวยมากค่ะ
เออ โอ
จะเปิด้คร่าวๆให้ดู วิมันสวยอ่ะ ภาพมันดีมากนะคะทุกคน
นี่แล้วก็ยังมีโพคาฮอนทัส Princess Frog Cinderella นะคะนี่ Sleeping Beauty Belle and the Beast อ๋อ
อยากได้อ่ะ
Beauty and the Beast
มี มีอลาดินแล้วก็แทงเกิลด้วยนะคะ
แล้วก็ ว้าวหนังสือน่ารักมาก
ใครเป็นแฟนดิสนีย์ต้องมาโซนนี้ค่ะ
หนิงหนิงเขาชิลมากหูบรรยากาศตรงนี้ดีมาก ดือมากทุกคน
เริ่มซื้อหนังสือเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาจ่ายตังค์ตรงนี้ค่ะ
มุมนี้เลย
ตรงตรงแคชเชียร์นะคะ ก็จะมีปากกาสองสองสีขายนะคะ นี่ค่ะจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็สีฟ้าตรงนู้นค่ะ
ที่นี่รับเป็นเงินสดกับ credit card เท่านั้นนะคะ น้องหนิงหนิงก็ได้หนังสือเหมือนกันค่ะ ต่อคิวชำระเงินอยู่นะคะ
ได้มาแล้วค่ะทุกคน
ต่อคิวยาวนะคะ ได้หนังสือมาแล้ว
ร้อนมากค่ะได้แล้ว
เท่าไหร่คะเนี่ย ไหนสือหนังสืออะไรบ้างดูสิ
ค่ะหนึ่งร้อย unit กับอีกหนึ่งร้อย unit นะคะ เป็นสองร้อย unit เท่ากับร้อยหกสิบบาทนะคะ
ไหนโชว์หนังสือสิคะ โอ้ นี่นะคะที่ได้นะคะ กับอะไรเอ่ย นี่เอ้ย เสียจังอีกแล้ว
ค่ะตอนนี้คือหิวน้ำมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตรงคาเฟ่ไปซื้อน้ำกันค่ะ
ตามหนิงหนิงไปดูคาเฟ่ดีกว่านะคะ เดี๋ยวน้องหนิงหนิงพาไปซื้อน้ำอืมฟรี Wow you can take it for free you know if you want.
อันนี้ได้
โอ้โห
น่ารักดีอ่ะข้างนอก
อืม
เอาสองอันได้ไหมเนี่ย
And this one is free.
<laughs> อืม มีโซนให้นั่งเล่นด้วย อืม นี่หนิงหนิงนะคะ ซื้อน้ำนะคะ หิวน้ำเนี่ยตรงนี้โซน เครื่องดื่มกระป๋อง
มาแล้วค่ะ โอ้ my god หิวน้ำ
สามสิบบาท เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกัน ถ่ายวิวเนาะ
ก็ขอปิดภาพไปด้วยวิวของเรือนะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย